สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมานำเสนอต้นอโกนิมาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับต้นที่ผมจะนำมาเสนอชื่อว่า เฮงเฮงเฮงนะครับผม ต้นนี้นะครับ ผมเพิ่งจะซื้อมานะครับผม ในราคา 60 บาทนะครับ แล้วก็ ข้างในกระถางนะครับก็จะมี 3 ต้นนะครับ ซึ่งเฉลี่ยแล้วเราก็ซื้อมาได้ในราคาต้นละ 20 บาทนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่า ถูกมากนะครับ ช่วงนี้ต้นอโกนิมาจะราคาถูกมากนะครับ ก็คงจะเป็นจังหวะดีของมือสมัครเล่นอย่างผมนะครับ ที่จะได้ซื้อในราคาไม่แพงนะครับ แล้วเราก็จะมา ทดลองปลูกนะครับผม ครับ ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางนะครับ โดยเอากระถางอ่อน กระถางเก่านะครับ ออกก่อนนะครับผม ผมก็จะแยกเป็น3ต้นนะครับผม ขั้นแรกเราก็ บีบขอบกระถางก่อนนะครับ เผื่อรากที่ติดที่ขอบกระถางนะครับ เขาจะได้หลุดได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ ดันก้นกระถางนะครับผม ในกระถางต้นนี้มี3ต้นนะครับ ผมก็จะแยก มาเป็น3กระถางย่อยนะครับผม ทีนี้จะสังเกตเห็นนะครับว่ารากก็จะ <coughs> เยอะมากนะครับผม รากก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็นรากเก่านะครับ ก็จะมีที่เป็นสีขาวเป็นรากใหม่ ก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่า รากเก่าค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็จะแน่นมากนะครับต้นนี้นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลรากเก่าทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ก็จะรากขาวนิดหน่อยนะครับ รากใหม่ ทีนี้ผมก็จะเอาดินเก่าออกนะครับ อันนี้ดินก็จะแน่นมากนะครับ ดินเก่า เหมือนกับจะเหนียวนะครับ ดินเหนียว นี่ครับ ก็จะแน่นมาก อันนี้เอามาบีบดูนะครับผม บีบได้เป็นก้อนเลยนะครับ เป็นเหมือนดินเหนียวเลยนะครับ สันนิษฐานได้ว่าดินปลูกนี่น่าจะนานมากแล้วนะครับผม นี่ผมก็จะเอาไปล้างนะครับผม ล้างน้ำเพื่อที่จะ เอาดินออกนะครับผม น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายกว่าที่จะบีบออกนะครับผม ล้างๆแล้วก็เขย่าเขย่านะครับ ให้ดิน ออกนะครับผม ดินออกยากนะครับล้างหลายๆรอบหน่อยนะครับ ล้างๆแล้วก็เขย่าเขย่า ให้ดินเก่าออกให้หมดนะครับผม จะสังเกตได้ว่ารากเยอะมากนะครับผม ก็จะเป็นรากสีน้ำตาลนะครับเป็นรากเก่านะครับผม ทีนี้ผมก็จะแยกนะครับ ออกมาเป็น3ต้นนะครับ ก็ดึงเลยครับผม แต่ระวังนะครับก็คือเราระวังไม่ให้รากมันขาดนะครับ อันไหนถ้าดึงไม่ออกก็ใช้มีดนะครับผม ผมก็จะใช้มีดตัดออกนะครับผม ก็แยกมาอีก2ต้นนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น3ต้นนะครับผม ทีนี้ผมก็จะมาแต่งนะครับโดยการ ดึงดอกออกนะครับดอกนี้ก็คือดอกมันเหี่ยวแล้วนะครับ แล้วก็ ใบ ที่เหี่ยวๆนะครับเราก็ดึงออกนะครับผมแล้วก็ทีนี้เราก็จะมาแต่งรากนะครับ ก็คือผมก็จะตัด รากเก่าๆนะครับ ออกไปนะครับ ให้เหลือ ไม่เยอะนะครับก็คือจะเหลือเฉพาะรากที่เป็นรากใหม่นะครับสีขาวๆส่วนรากที่เป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับเราก็ตัดออกไปนะครับ ค่อยๆตัดนะครับ ผมก็จะใช้มีดแกะสลักผลไม้นะครับ มันก็จะทำให้เราตัดง่ายหน่อยนะครับผม นี่นะครับ ก็ได้แล้ว1ต้นนะครับผม ต่อไปต้นที่2ครับ รากไหนที่เป็นสีน้ำตาลนะครับเราก็ตัดออกไปเลยนะครับ เหลือไว้เฉพาะรากใหม่ๆแค่นั้นนะครับ อันนี้ก้านมันยาวนะครับผมลำต้นมันยาวผมก็จะตัดออกนะครับ แล้วก็ ผมก็จะเอาไป เพาะไว้นะครับกะว่าจะปักชำไว้นะครับผมเผื่อมันงอกขึ้นมานะครับ ผมจะตัดรากออกให้หมดเลยนะครับผม แล้วค่อยเอาไปปักชำนะครับ อันนี้จะลองดูนะครับ จะงอกหรือไม่งอกก็เดี๋ยวเราก็มาลองดูครับ ต้นนี้ก็จะมีดอกด้วยนะครับ ต่อไปครับต้นที่3นะครับ อันนี้รากจะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ ลำต้นก็จะยาวนะครับผมก็จะตัดออกเหมือนกันนะครับ ก็จะเอาลำต้นที่ตัดออกนะครับก็จะเอารากออกแล้วก็ จะเอาไปปักชำเหมือนกันครับ ตัดรากออกให้หมดเลยนะครับ เห็นว่ารากเยอะมากนะครับ สันนิษฐานได้นะครับว่า ต้นเฮงเฮงเฮงนี้น่าจะมีอายุ นานพอสมควรนะครับผม คิดว่าน่าจะเลยปีนะครับผม ตอนที่ผมไปซื้อนะครับมันก็จะมี อยู่2เขาวางไว้นะครับก็คืออยู่2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือ ต้นละ100 บาทนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมไปซื้อเนี่ยครับอีกโซนหนึ่งครับก็จะเป็นต้นละ60 บาทนะครับผมต้นละ100 บาทนี้ก็จะ สวยๆหน่อยนะครับแต่โซนที่เป็นต้น60 บาทเนี่ย ก็จะมีลักษณะนี้ครับก็คือใบก็จะเริ่มน้อยแล้วนะครับแล้วก็ลำต้นก็จะเริ่มสูงนะครับ ผมก็เลย ซื้อ โซนที่เป็นต้น60 บาทนะครับผมกะจะมาลองปลูกนะครับผม แล้วก็เห็นว่ามันมี3ต้นนะครับในกระถางเดียวนะครับ ก็กะว่า ถ้าเรามาขยายพันธุ์เราก็ได้3ต้นเลยนะครับผมครับก็เลยลองดูนะครับผม แต่ก่อนที่ผม เคยดูไว้นะครับ ต้นเฮงเฮงเฮงนี่ ต้นละ 200 กว่าบาทนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยราคาต้นอโกนิมาก็ลดลงนะครับผม ต้นที่สวยหน่อยก็ต้นแค่100 บาทเองนะครับผม แต่ส่วนที่ผมซื้อมานะครับ อาจจะไม่สวยมากนะครับ ก็ 60 บาทครับ ได้ 3 ต้นครับ รากเยอะนะครับ กะจะตัดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอาไปปักชำครับ ถ้ามัน แตกหน่อขึ้นมานะครับ เราก็จะได้ต้นเฮงเฮงเฮงเพิ่มนะครับ เนี่ยไปล้างดินนะครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ต้นที่3นะครับ จะเห็นว่ารากเยอะเลยนะครับผม ทีนี้เราก็จะ นำต้นอโกนิมามาลงกระถางแล้วนะครับผม ก่อนลงกระถางนะครับ ผมก็จะทา ในส่วนที่ผมตัดนะครับ ด้วยปูนแดงนะครับ ไม่ให้มันเน่านะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ บางครั้งผมก็ไม่ได้ทานะครับ มันก็ไม่เน่านะครับ แต่คิดว่าถ้าทามันน่าจะลดความเสี่ยงได้ดีกว่านะครับ ก็เลยถ้าเรามีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยทาดีกว่าครับ แต้มแผลที่เราตัดไว้นะครับผม ทั้ง3ต้นเลยนะครับ รวมทั้ง ต้นที่จะเอาไป ปักชำด้วยนะครับ ที่เราตัดรากนะครับ แล้วก็ที่เราตัด ต้นออกไปนะครับ ก็ปูนมาแต้มๆหน่อยนะครับ แต้มทั้งสองด้านเลยครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ได้เวลาลงกระถางครับผม กระถางนะครับ ผมจะใช้กระถางขนาด 6 นิ้วนะครับผม รองก้นกระถางด้วย มะพร้าวสับเลยครับ ต้นหย่อนลงไปเลยนะครับผมในกระถางแล้วก็จับราก เล็กน้อยนะครับ ก็คือไม่ให้ เดี๋ยวรากมันจะหักนะครับ ก็คือจับให้มันอยู่ใน เป็นในวงกลมของกระถางนะครับ
อยู่นี่ค่ะ
ก็ใส่ดินเลยนะครับ
ทำอะไรลูกทำอะไร มีแปลกแกล้งอีกแล้วเหรอ อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
ดินปลูกก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมใช้ขุยมะพร้าวสับนะครับ2ส่วนนะครับ แล้วก็ผสมกับ ดินผสมใบก้ามปูนะครับ ดินสำเร็จนะครับ ดินถุงนะครับ ที่ซื้อมาจากร้านขายต้นไม้นะครับ ทั่วไปนะครับ อีก1ส่วนนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ ก็จะเป็นดินที่ผมใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
อืม
เราใส่ไปแล้วก็
ปลูกนี่อยู่เห็นไหม ก็ปลูกอโกลนีมาค่ะ
กดดินลง
ฮะ
ก้นกระถางเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้
น้องอยู่ตรงนั้นก็ปลูก
ต้นมันอยู่ทรงนะครับมันไม่ล้มนะครับ
อโกลนีมาอยู่เห็นไหม อุ้มได้ยังไงพ่อปลูกอยู่เนี่ย
มัน แน่นๆนะครับ ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อใส่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
กระถางที่2นะครับผม
อ่ะมาใส่พ่ออ่ะ ไหนเอ้ยเดี๋ยวอ่ะเยอะไหมอ่ะ โอเค
แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ มีผู้ช่วยมาใส่ปุ๋ยนะครับผม
พอแล้ว พอก่อนเดี๋ยวใส่อีกกระถางหนึ่งพอก่อนพอก่อนมันเยอะเกินไปใส่กลับไว้ก่อน
กระถาง 6 นิ้วนะครับ ผมก็จะใส่ปุ๋ย ออสโมโคสนะครับ
เอ้ยหกนะใส่กลับไว้ก่อนหกค่ะ
ปุ๋ยละลายช้านะครับสูตร
หกหกหก
13 13 13 นะครับ
มันเยอะเกินไป
ประมาณ 1 ช้อนชานะครับผม ก็คือเป็นขนาดที่ เขาแนะนำไว้นะครับ ก็คือ
มันเยอะเกินไป
ที่ถุงของปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ เขาก็จะแนะนำไว้ถ้าเกิดกระถาง 5 นิ้วนะครับ ของผม 6 นิ้วก็คือใกล้เคียงกันก็คือประมาณ 1 ช้อนชานะครับ 10 นิ้วเขาก็บอกว่า2ช้อนชานะครับ อันนี้เราใช้กระถาง 6นิ้วนะครับ
เดี๋ยวยังไม่ใส่ยังไม่ใส่อันนี้พอแล้วพอแล้วพอแล้วต้นนี้พอแล้วค่ะ ต้นนี้พอ
เราก็ใช้แค่ 1 ช้อนชาหรืออาจจะไม่ถึงนะครับ
ต้นนี้พอแล้วต้นนี้
บางทีผมก็ใส่ไม่ถึงนะครับ
อ๋อ
ก็คือประหยัดหน่อยนะครับ แต่จากการสังเกต ต้นอโกนิมาก็โตพอสมควรนะครับ โตในระดับที่เรายอมรับได้ แล้วก็ใส่ ถ้าใส่เยอะมันก็จะเปลืองนะครับผม เสร็จไปแล้วครับต้นที่2นะครับ ทีนี้ก็ต้นที่3นะครับ ต้นสุดท้าย กระถาง 6 นิ้วเหมือนเดิมครับ
ใส่ไม่พอไม่เยอะนะใส่ไป พอโอ้เยอะเกินไปโอ้ตายอย่างนี้
ก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ ลงก้นกระถางนะครับ
พอแล้ว เยอะเกินไปแล้ว พอแล้วพ่อใส่เยอะเกินไปแล้วนะ ต้นไม้พ่อตายหมดแล้วนะ เดี๋ยว พ่อใส่ดินละ อืม
ใส่ดินล้อมรอบนะครับ แล้วก็กดเล็กน้อยนะครับ กดไม่ต้องแรงมากนะครับ สังเกตให้พอดินแน่นๆนะครับ
แม่พอแล้ว อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่เราก็ได้กระถางที่3แล้วนะครับผม วันนี้เราก็ได้ต้นเฮงเฮงเฮงครับ 3 กระถางนะครับผม